โอ้โห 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 สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่เคารพรักทุกท่านครับวันนี้เช้าวันจันทร์ที่หนึ่งมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับ เวลาประมาณเจ็ดนาฬิกาครับผมหนาวหนาวครับวันนี้เช้านี้อากาศหนาวนะครับ สองวันที่ผ่านมาติดภารกิจนะครับไม่ได้ถ่ายเลยถ่ายวันนี้เช้าๆกันเลยครับ นี่ครับเดี๋ยวเดี๋ยวจะพาไปดูราคาวัวเช้าวันนี้นะครับพร้อมที่ขึ้นรถเลย นี่รถทยอยเข้ามากันแล้วครับ ที่เดิมนะครับตลาดนัดโคกระบือวังประจบอำเภอเมืองจังหวัดตากครับ รถทั้งคนซื้อคนขายทยอยเข้ามากันแล้วครับ เอาวัวขึ้นรถกันในเช้าวันนี้ ไปครับเดี๋ยวไปดูวัวขึ้นรถแล้วก็พร้อมกับราคาแล้วนะครับสรุปราคากันเลยครับผม พี่วิระค้าวัวครับ สิบเอ็ดตัวครับชุดนี้ ชุดนี้สี่หมื่นสองพันนะครับ สี่หมื่นสองพันบาทกำลังจะไล่ขึ้นรถครับ สิบเอ็ดตัว โอ้โหดูครับสเปคครับสเปคครับแบบนี้เขาเรียกวัวสเปคนะครับนี่ครับ อ่ามาแล้วหนึ่งครับ ดูนะครับสเปคทุกตัวครับแบบนี้ครับ สิบเอ็ดตัวราคาสี่หมื่นสองพันครับ ไป ไป ไปลูกไป โอ้โหโอ้โห นี่ของพี่วีระค้าวัวนะครับขายแล้ว โอ้โหดูเหอะ ชุดนี้น่าติดตามครับ ชุดนี้น่าติดตามมากๆเลย ไปเสร็จแล้วนะครับสิบเอ็ดตัวพร้อมเดินทางครับสี่หมื่นสองพัน พ่อของพี่แลครับสิบเอ็ดตัวนะครับ กว่าจะขายได้ก็ยากเย็นสักหน่อยนี่
ยากเย็นเข็นใจ
<laughs> เมตรยี่สิบนะครับสองหมื่นหกพันห้าร้อยคือราคาที่ขายไปนะครับ นี่ครับสิบเอ็ดตัว ราคาโดยเฉลี่ยนะครับ สองหมื่นหกพันห้าร้อยครับ แบบนี้เป็นวัวมาจากลำปางนะครับวัวสายลำปาง นี่ครับ ราคาวัว สองหมื่นหกพันห้าร้อย นะครับ สูงเมตรยี่สิบครับ สูงเมตรยี่สิบเซนนะครับวัดจากขาหน้านะครับ ขาหน้าถึงสันหลังนะครับตัวนี้ได้ถึงเมตรยี่สิบห้าครับ สิบเอ็ดตัวครับนัดนี้ของพี่แลพานทองมาแล้ว ขายหมดแล้วนะครับ สวัสดีมากครับพี่โจ้นี่
สวัสดีครับ
มองไม่ค่อยเห็นนะมันยังเช้าอยู่ ชุดนี้ของพี่โจ้กี่ตัวครับ
ชุดนี้สามสิบตัวครับ
ไปครับสามหมื่นกับ
ห้าพันครับ
ห้าพันบาทสามสิบตัวทีเดียวเลยไป
ขายที่จังหวัดกาญจนบุรีครับลูกพี่ตัวเอง
ไปลูกพี่ตัวเอกาญจนบุรีครับ ไปไปไปเชิญครับ รถมาจอดรอแล้วนะครับสามสิบตัว
ไลฟ์สดด้วยไลฟ์สดไลฟ์สดไลฟ์สด
ล็อกหน้ากี่ตัวล็อกหน้ากี่ตัว
ล็อกหน้าเอากี่ตัว กี่ตัวแล้วหมดนะ
มันสามเอ่อหกสิบสามตัว สิบเจ็ดตัวจับมาสิบเจ็ดตัว
นับออกมาสิบเจ็ดตัวครับวัวราคาสามหมื่นห้าพัน
แรงครับบ้า
นี่สั่งลูกน้องมา นี่พี่แลก็มาช่วยนะครับพี่แล แลเข้ามาแล้วมั้ง
เออนี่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 ฝ่ายช่วยสนับสนุนไง
ไปแล้วครับ
เอ้ยไม่แล้วไม่มีเลยเรามีตรงไงเรา
สี่ ห้าอ่านี่อันนี้ หกอ่า
ไม่ไม่มีเลยฮะ
นี่นะครับดูวัวราคาสามหมื่นห้านะครับ
ไปแล้วไปแล้ว ยาวยาวยาว
โอ้โห โอ้โห โอ้โห
แปดป๋องไม่ให้ไปมึงก็มาที่นี่ไอ้ขาขวา
เฮ้ย
ไอ้คน
นี่ครับสามหมื่นห้าพันนะครับ
ไป เอาไปครบสิบเจ็ด ไป ไป สิบเจ็ดล็อกหน้า
สิบเจ็ดตัวนะครับการล็อกไว้ก่อน ดูที่เหลือนี่ครับ นี่สิบสามเนาะ
ครับ มันมีสาม
ราคาเฉลี่ยสามหมื่นห้าพันนะครับ
ชุดนู้นก็เจ้าเดียวกันเลย
ราคาแล้วพี่
สามสอง
อ่ารอเดี๋ยวนะโอ้โหตัวนี้ก็สวยนะเนี่ย นี่ราคาสามหมื่นห้านะครับ ไปเลยนะ เดี๋ยวเดี๋ยวข้างบนเสร็จแล้วไงข้างบนยังไม่เสร็จเลย โอ้โหโอ้โหข้างบนยังไม่เสร็จเลย
มานะ เดี๋ยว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 คนไม่เซ็ตว่ะ
มาที่นี่ก็สบายใจได้นะครับ จะเอากี่ตัวก็ได้นี่ นี่ก็คัดทีเดียวสามสิบเลย คัดจากกี่ตัว
หกสิบตัวครับ
คัดครึ่งนึง
อ่าครึ่งหนึ่งครับให้คัดได้ครับ
ให้คัดได้นะครับ ของพี่โจ๊กคัดจากหกสิบเหลือสามสิบได้เลยนี่ครับ แล้วก็คุยราคากัน
คืนติดนะ
ติดราคาติดราคา
เอาออกแหน่สังกะสีก่อน
ติดสังกะสีพี่
เอาแหน่แง่นี่แหน่เออบานบานมันพวกไปทางหน้า ใส่มันเออนะนั่นคือมันต้องไล่ทางเลย
<laughs>
รอลายทาเย่เลยนะ
นี่ครับ ไอใช่แก้วไอใช่แก้ว
สี่ตัว ไม่ไหวแล้วครับฝุ่นล่อตายครับตายผ่อนส่งครับ
ไป
มาขายงัวนี่ตายผ่อนส่ง
ใช่
โรคปอดนี่
รับหลักอีกตัวครับพี่
เดี๋ยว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 
ชุดหลักสาหร่ายตัว
สิบสี่
อันนี้มีสิบสามแล้ว
เฮ้ย ตั้งไหมตั้งไหมตั้งไหมโจ๊ก
ตั้งก็พอแล้ว
ตั้งไหม ไปลูกไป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 
เร็วผมเป็น
ไปเร็วไปไปกินอาหารเร็วลูกไป
หกสิบสาม
ไป ไป ไป
ไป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 
หัวไปซุกแล้วมันจะไปได้ไงดูมันเลยว่าเขาไปไหน สามตัว
เรียบร้อยครับราคาสามหมื่นห้าพันขึ้นรถแล้วนะครับตัวสุดท้ายกำลังจะขึ้นนี่ครับปึ๊บนี่
สามสิบ
โอเคสามหมื่นห้าพันของพี่โจ้ครับ นี่ก็อีกหนึ่งชุดนะครับกี่ตัวพี่โจ้
สิบสี่ตัว
สิบสี่ตัวราคาสามหมื่น
สามหมื่นสองพัน
สองพันครับดูมาที่สว่างสว่างหน่อยสามหมื่นสองพันคือราคานะครับ สิบสี่ตัว ส่วนสูงประมาณเมตรสามสิบครับราคาสามหมื่นสองนะครับชุดนี้สิบสี่ ไปที่เดียวกันจะสามสิบตัวเมื่อกี้นะจ๊ะ เลือกเอาครับอายุดีทุกตัวครับนี่ครับ อือหือ พี่โจนะนี่กี่ตัวนะมากี่ตัว
ทำไมล่ะครับ
นั่นนี่พี่โจมากี่ตัวครับ
ร้อยหกสิบสี่ตัวครับ
แล้วเหลือ
เหลือยี่สิบสี่ตัวครับ
ร้อยหกสิบสี่
ครับเหลือยี่สิบสี่ตัวครับ
เหลือยี่สิบสี่นะครับด้านนี้ของพี่โจครับ
เหลือร้อยสองหมื่นแปดห้าร้อยครับ
ร้อยเล็กขายยากสักหน่อยวันนี้
ให้ฝนตกฝนลงเมื่อไรตกต้องลุย
<laughs>
รอยเล็กก็ขายดี
พี่น้อยซอยยี่สิบสองครับมาจากบ้านสวนอำเภอเมืองจังหวัดสุโขทัยครับนั่นนี่มากี่ตัวพี่
นั่นนี่มา ยี่สิบสี่
ยี่สิบสี่ขายไปแล้ว
ขายเหลือหนึ่งตัว
หนึ่งตัวขายเล่นๆไปซะยี่สิบสาม นี่ครับแบบนี้ไปไหนครับโอ้โห
ขายเอ๊ะสีเนี่ย
ขายเล่น ไปสุพรรณบุรีสักกระโจม ตัวละเท่าไหร่พี่สามหมื่นเท่าไหร่
สามหมื่นเก้า
สามหมื่นเก้าพันคือราคา โอ้โหหนังดี หนังดี ชุดนี้หนัง ชุดนี้มีดีที่หนังที่ภาพยนตร์ของเขา วัวนี้สายลำปางพี่
ร้อยยี่ ฮะ
วัวเหนือใช่ไหมวัวลำปางใช่ไหม
วัวไอ้นี่งัวเขตทางบ้านเรา
อ๋อชุดนี้วัววัวสุโขทัยครับ สามหมื่นเก้าพันนะครับ เมตรสามสิบห้าครับ ก็จะเป็นถ้าวัวแถวนี้ก็จะเป็นวัวลูกอีสานมาโตที่นี่นะ
เออ
นี่ครับก็จะได้หนังประมาณนี้นะครับ ซื้อสองหมื่นกว่าๆไว้ไล่ทุ่งนี่ครับแล้วก็โตมาเป็นแบบนี้ครับเป็นลูกอีสานนะครับ มาโตที่ภาคเหนือ
แล้วสูงกี่เมตรตรงเนี้ย
นี่ครับเมตรสามสิบห้าโดยประมาณนะครับเมตรสามสิบห้าครับ และชุดที่ผูกนี่แหละครับพี่น้อย ชุดที่พี่น้อยผูกอยู่นี่แหละครับ
นี่ก็เจ้าเดียวกัน
ราคาครับ
เฮ้ยนี่นี่ของเขียว
นี่ราคาเท่าไหร่ครับ
นี่ ตัวละห้าหมื่น ประมาณห้าหมื่นพันห้า
กี่ตัวครับ
สาม
หนึ่ง ตัวที่หนึ่ง
หนึ่งสองสามไล่ไปเลยครับ
ตัวที่สองนี่นะครับ
ครับ นี่
ตัวที่สองนี่นะครับห้าหมื่นหนึ่งพันห้านะครับตัวที่สามนี่นะครับ ห้าหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยบาท ครับและที่ชุดนี้
ชุดนี้ตัวละสามหมื่นเจ็ด อืม
กี่ตัว
สามตัว
สามตัวคือตัวนี้
อ่าอ่าอ่า
นี่นะครับสามหมื่นเจ็ดนะครับนี่สามหมื่นเจ็ดนะครับ
อ่า ตัวนี้
ตัวนี้ใช่ไหม
อ่าใช่
หัวสามหมื่นเจ็ดก็จะสูงเมตรสามสิบห้าเหมือนกันนี่สามหมื่นเจ็ดนะครับหนึ่งสองสามครับ ไปอีกครับพี่
ไอ้นี้ตัวละสี่หมื่นสองพันสอง
เริ่มจากตัวนี้ไหม
ไอ้ตัวนี้ไม่ใช้ตัวนี้ยัง
ตัวนี้ราคา
ไอ้ตัวนี้สามหมื่นแปดพันสอง
ตัวนี้สามหมื่นแปดพันสองขายแล้ว นี่สี่หมื่นเท่าไหร่ครับ
สี่หมื่นสองพันสอง
สี่หมื่นสองพันสองร้อยนะครับนี่ครับ
ไปถึงนี่
หกตัวนี้ครับ ไปที่เดียวกันเนาะไปสักกระโจมครับสุพรรณบุรีครับ
ไปที่เดียวกัน
โอ้โหไม่เอาด้วยแล้วครับ ของพี่น้อยนะครับนะสี่หมื่นสองพันสองร้อยครับพี่น้อยบนสวนใจงัวสายลำปางเนาะ
แก่ดี อ่าอ่า
งัวลำปางครับมายี่สิบสี่ขายเล่นไปยี่สิบสามจ้า
อ่าลุงก็จะไม่ว่าหมอเลยว่า
สะพายกระเป๋าเตรียมกลับบ้านแล้วครับ วงดินเหล็กครับ กี่ตัวพี่ของพี่ล่อง
สิบครับ
สิบตัวราคา
เก้า
นี่นะ ขายไปไหนพี่
ไอ้ช่างพงกะไหนนะเนี่ย
โอ้โห
ไอ้เฉียนครับ
สวยสวย สวยครับสวย
สี่หมื่นสองสี่หมื่นสี่
ตัวนี้สี่หมื่นสี่ตัวเดียว
ตัวเดียว
ไป
ไปไป
เดี๋ยวช่วยไล่
ไปพอดีเลยว่ะ
เฮ้ย
โอ้เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย ไปดูไหมมองที่ลูกมองที่ลูก โอ้โหโอ้โห โอ้โห
ควรควรควร
ต้องพวนคล้อง
ไม่ผ่านแน่ตัวนี้นะ
ไม่ผ่านเลย เอาขอข้ามครับตัวนี้สี่หมื่นสี่ไปแล้ว ที่เหลือนี่สามหมื่นเก้า
ครับ
นี่นะครับ สามหมื่น นี่นี่สามหมื่นสามหมื่นเก้า
ครับ
นี่ครับ
สิบตัว
สิบตัวนะครับชุดนี้สิบตัวครับไปสุพรรณเนาะ
เดียวนั่นแหละ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไล่เข้ามานี่ก่อนไล่เข้ามา
ไล่เข้ามาครับไล่เข้ามาครับ
จะให้ไปสุพรรณไม่ไปเออหลวงเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
ที่ออกมานี่คือสามหมื่นเก้านะครับ เนี่ยวัวสิบเอ็ดตัวไล่ออกมาเอาตัวเดียวอะ นี่ตัวนี้ครับตัวที่กระโดดไปเมื่อกี้
ตัวนะ หวังมันตะกิ้งเนาะ
เอาคล้องกันให้ดีครับ
ได้ อะไรหวังอาจารย์จริงเลยด้วยล่ะ
มาพอตกก็ลุด พอตกปุ๊บแต่ยักษ์แล้วนึกถึงพี่น้องตรงนี้แล้วไงชาติ ต้องนึกลุกเบิกบานเถอะ
ก็ตรงนั้นเลยพวกเรามีพี่มีน้องอะ
ฉลาดนะฉลาดด้วยนะ
เป็นมวย เคยจำเลย
อ่ะ
อะไรอะไรแล้วไอ้โต
ตัวโต
ไม่ไปทุกท่าน
เฮ้ย เอาไงเอาไง
แต่ก็เอาไง
เดียว
ตัวเดียว
เดียวมันแหละ
ไปแล้วทำท่าแล้ว
ตัวอะไรน่ะ
ตัวเนี้ยตัวเนี้ยตัวกลาง
ขึ้นมาแล้วมันขึ้นมาหมดเลย
เอาละไปหมดเลยเอา เอาตัวนี้ตัวเดียวนะครับ ไป เฮ้ยมองบนดิลูกมองบนดิลูก มองบนลูกเออไปแล้วครับ สี่หมื่นสี่ตัวนี้สามหมื่นเก้านะครับของพี่ล่องครับผม สวยๆครับไปไหนชุดนี้ไปไหน
ไปตากตากเลย
โอ้คุณในจังหวัดตากครับเดี๋ยวสี่เดือนตามไปซื้อนะจ๊ะ นายห้อยถนอมมาจากลำปางนะครับห้าหมื่นสองพันแปดร้อยโอ้โห อือ กี่ตัวครับนั้นนี่มา
สิบ สิบแปดตัว
ขายได้กี่ตัว
ทั้งหมดทั้งมุมอ่ะยี่สิบสอง
อ่า อ๋อ
ขายได้สิบแปด
ขายได้สิบแปดโอเค
เหลือชุดเล็กกันสี่ตัว
ครับผม นี่กำลังทยอยขึ้นนะครับ วัวใหญ่ขายหมดเหลือแต่วัวเล็ก ไปครับไปดูครับมีชุดไหนครับ นี่ทั้งหมดเลยใช่ไหมครับ
ครับ
ห้าหมื่น สองพันแปด
ราคาเดียวกันนะครับ
นี่นะครับราคาเดียวกันนะครับห้าหมื่นสองพันแปดนะครับวัวใหญ่ครับ วัวของนายฮ้อยถนอมลำปางครับ ลุงหนอมลำปาง แกเก็บวัวใหญ่โดยเฉพาะนะครับเพื่อมาขายที่ตลาดนี่นะครับ สวยๆครับพี่น้องอายุดีทุกตัวแน่นอน ของน้ารวยหนึ่งข้อครับหมดยังครับ
ของเจไรครับนี่ครับ
ขึ้นยังหมดยัง
เนี่ย
ราคา
แปดตัวครับ สี่หมื่นสองครับ สี่หมื่นสอง
สี่หมื่นสองพันนะครับ แปดตัวไปเจไลครับ เมตรสามสิบนะครับขึ้นไปแล้ว ของน้ารวย ที่ยังไม่ได้ขึ้นรถก็ไปสากกระโจมครับสามหมื่นเก้าพันครับ
นี่นะครับ เลขแปดหรือตัวบีตัวอะไรก็ไม่รู้ครับผม
นี่ครับสามหมื่นเก้าพันนะครับปั๊มตาแล้วนะครับ เตรียมตัวไปสักกระโจมครับ นี่ครับมันเปรียวนะครับเข้าวัดไม่ค่อยจะได้ สามหมื่นเก้าพันนะครับตัวอย่างอ่ะพี่น้อง นี่เลยครับ ชาโลเล่สี่ตัวครับตัวนี้ตัวที่หนึ่งนะครับปั๊มตาเรียบร้อยแล้วครับ ตัวนี้ตัวที่สองครับราคาสี่หมื่นสี่พันนะครับ ขายแล้วนะครับตัวละสี่หมื่นสี่พันบาทเราประมาณนี้เท่าไหร่นะ
ประมาณสามตัวแสนครับนู่นสอง
สามตัวหนึ่งแสนตัวนี้ตัวที่หนึ่งช่วยกันจำนะพี่น้องนะมันอยู่คนละคอกช่วยจำนะสามตัวแสนบามันตัวที่หนึ่ง ตัวนี้สี่หมื่นสี่ตัวที่หนึ่งอู้หู ตัวนี้สี่หมื่นสี่ตัวที่สองไปครับไปครับ นี่เสียนไก่นะครับงานอดิเรกเขาก็มาค้าวัวครับ เสียนไก่มาจากคีรีมาศครับ <laughs> นี่นะ
นี่นี่สามตัวแสน
สามตัวแสนตัวที่สองเมื่อกี้ตัวที่หนึ่งไปแล้วนะช่วยกันจำนะ เราเข้าไปไม่ได้ ตัวที่สองกับตัวที่สามเลยนะครับ สามตัวแสนนะครับ นี่ครับ ตัวนี้สี่หมื่นสี่ครับ ใช่ไหม สี่หมื่นสี่ไปกับชาโลเล่สองตัว ใช่ไหม สี่หมื่นสี่ตัวที่สามสี่หมื่นสี่ตัวที่สี่ครับ ตัวนี้ส่งพ่อวัวได้เลยครับ ย้ำอีกอีกทีนะครับสี่หมื่นสี่พันนะครับตัวนี้สองตัวนะครับ กับชาโลเล่คู่นี้นะครับ นี่สามตัวแสนตัวที่หนึ่งครับหันท้ายมาหาเรานะครับ สามตัวแสนตัวที่สองกับตัวที่สามครับอยู่นี่ครับเป็นบาร์มันครับผม มาเจ็ด
เจ็ดตัว
ขายไปเจ็ดเรียบร้อยครับผม ของทีมงานม่วงครับขึ้นรถแล้ว ตัวเท่าไหร่ สี่หมื่นเท่าไหร่ครับ
หก หกหมื่นเก้า ตัวข้างหน้า สี่หมื่นพันแปด
สี่หมื่นหนึ่งพันแปดร้อยอยู่บนรถนี่นะครับไม่ชัดเท่าไหร่ มาลงมานี่อันนี้ นี่เท่าไหร่ครับ
นี่สิบห้าตัวครับ
สิบห้าตัวราคาครับ
ตัวละสามหมื่นสามพันสามร้อยครับ
สามหมื่นสามพันสามร้อยไป
สี่แสนเก้าหมื่นห้าพัน
ไปไหนครับ
พิจิตรครับ
ไปพิจิตรผลิตภัณฑ์ข้าวโอ้โห
บ่อปลาบ่อปลาที่เรา
แบบนี้เขายังเอาไปแบบนี้เขายังเลี้ยงอยู่
เอาแบบนี้ให้เขาไปไม่ออกชุดใหญ่
มันน่าจะขุนได้แล้วเนี่ย
ใหญ่สี่หมื่น
ไม่อายุมันน่าขุนได้อะ สิบห้าตัว สี่แสน
เก้าหมื่นห้า
เก้าหมื่นห้าพัน ฝรั่งฝรั่งไปด้วยนะครับนี่ชุดสิบห้าตัวนะครับไปขายแล้วซื้อกลับนะครับชุดนี้ครับ ไปลงจังหวัดพิจิตร จังหวัดพิจิตรไปบ่อปลาเขาเป็น เป็นขาประจำกันแล้วนะครับเราซื้อกลับ โอ้โห ตัวสวยหลายตัวเลยครับหัวล้นล้น หัวล้นหลายตัวเลยสวยๆนี่ครับ <coughs> ดูอีกสามตัวนะครับชาโรเล่อีกสามครับ ชาโรเล่สามตัวนี้ <coughs> สี่หมื่นหนึ่งพันห้าร้อยนะครับไปลาสิตาฟาร์มครับคู่นี้สามตัวนี้นะครับ ตัวที่หนึ่งนี่ครับตัวที่สองครับ ตัวที่สามนี่ครับ สามตัวนะครับสี่หมื่นหนึ่งพันห้าร้อยบาทครับตัวละนะครับ ไปขุนที่รัสิตาฟาร์มครับ มันฮึดคนนะนะเฮ้ย ว้ามันฮึดคนหรอกล่ะ คู่นี้ของ โอ้โหหัวใหญ่ครับคู่นี้หัวใหญ่ ตีตัวนี้สี่หมื่นสองพันใช่ไหม สี่หมื่นสี่ สี่หมื่นสี่พันครับ วนลงวนลง ขึ้นดิลูก
ผมไหมเนี่ย
ขึ้นดิลูกเออ โอ้โห ตีตัวนี้ห้าหมื่น สองพัน ห้าหมื่นสองพันกำลังจะขึ้นรถนะครับใหญ่ๆ ฮัลโหลนะ อ๋อครับผม ห้าหมื่นสองครับห้าหมื่นสองขึ้นแล้ว ป้า นี่ตัวนี้ส่งพ่อวัวได้เลยนี่สามหมื่นสามพันสามร้อยสามสิบสาม ย้ำกันอีกทีครับนี่ครับ ของทีมงานม่วงนะครับ